ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านนะครับ พบกับผมช่างทัศน์แฟมิลี่นะครับผม นี่ก็มาทำงานอยู่ที่วัดอีกเหมือนเดิมนะครับ แต่เมื่อวานเมื่อวานผมหยุดนะครับ เมื่อวานหยุด ไปร้อยเอ็ดนะครับพาลุงไปทำธุระอยู่ร้อยเอ็ด ฐานล่างนะครับเราทำ เสร็จแล้วนะครับ เทคาน แล้วก็ก่ออิฐขึ้นให้ มันได้ระดับนะครับผม พอระดับด้านหน้ามันจะสูงกว่าด้านหลังนะครับ ก็เททับ หลังนะครับ ฮะ ไป พี่อ๋อ เข้ากล้องโอ้ครับเนี่ยไปเอา เดี๋ยวรอ เอาดินมาถมนะครับว่าวันนี้ จะมีรถดินเข้ามา เทที่วัดนะครับผม ด้านข้างก็ ถมนะครับถม เพราะมันเป็นที่ต่างระดับนะครับต้องเอาดินเข้ามาถมให้มัน เสมอนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดู ดูรถ ดูช่างทำฝ้าต่อนะครับผม โอ้ไกลเลยเนาะ ยังด้านนอก ช่างพักเหนื่อยนะครับ ไปด้านนอกนี่เสียวขนาดบ่
แย่นะ
<laughs> ด้านนอกนะครับมันสูงนะครับ
แต่ก็ยกเยกยกเยก
<laughs>
ล่างมีแต่จักมีแต่ยังมีหินมีหยังกระดับกระเดีย
ลูกพี่ไปขึ้นบ้านใหม่ผมนี่ นะ
สงสัย
<laughs>
ครับสงสัย
ไม่ต้องสงสัยถูกต้องเลย <laughs> ครับช่างเดี่ยวไปขึ้น บ้าน ใหม่ของพี่หนูนานะครับผม นี่ครับ ฝ้ารอบนอกนะครับก็ ทำไป เกือบเสร็จนะครับด้านนอกนะครับเหลือเฉพาะด้านหน้านะครับ นี่เป็นจุดชมวิวของพระอาจารย์นะครับกุฏิหลังนี้นะครับ นี่ครับ ยังด้านหน้ากับด้านข้างครับ ด้านในนะครับเรียบร้อยนะครับรอแต่ โป๊สีนะครับแล้วก็ ลงสีนะครับ เดี๋ยวให้ช่างทำฝ้าเสร็จนะครับพวกผมก็ขึ้นมา ทำงานด้านบนต่อนะครับปูกระเบื้องยางนะครับแล้วก็ทำ ราวกันตกนะครับ เดี๋ยว เคลียร์พื้นที่นะครับรถดินจะเข้ามานะครับรอบบ่ายนะครับผม ย้ายของออกนะครับ เพราะอาจารย์สั่งมา ถมนะครับให้ได้ระดับเลยนะครับ พี่อ๋อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นะครับแล้ว ก็ติดตามช่องผมด้วยนะครับช่างทัศน์แฟมิลี่นะครับผม ก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับช่องช่างทัศน์แฟมิลี่นะครับผม สวัสดีครับ